ผมเห็นทุกอย่างของยุโรปที่เมืองไทยมันไม่มีหมวกกันน็อกเบาะจักรยานรองเท้าเสื้อผ้าเฮ้ยทำไมบ้านเราไม่มีทำไมบ้านเรามีแบรนด์นี้แบรนด์เดียววะภาพผมแม่งชัดเลยผมจะเป็นผู้นำเข้าสินค้าจักรยานภาพผมแม่งชัดมากเคลียร์มากเมื่อคุณประมาทบวกกับความโลภมันคือหายนะสติคุณจะไม่มีผมบอกทีมทุกคนสั่งเต็มที่กว่าของมันจะมาฮะคนมาวิ่งทั้งประเทศภาพในโลกโซเชียลเปลี่ยนไปกูต้องวิ่ง วันนั้นธุรกิจจักรยานขาลงแบบ90องศาคุณเข้าใจไหมการเป็นเจ้าของกิจการแล้วลูกน้องมาบอกเราคำนี้ไอ้เหี้ยเขาใหญ่มากอ่ะ ผมคิดถึงเขา
วันนี้พามาคุยกับพี่บาสนะครับ ก็รู้จักกันมานานแล้ว และที่สำคัญในช่วงหลายปีหลังเนี่ยก็เห็นในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตพี่บาสในหลากหลายเรื่องมาก ซึ่งไม่รู้จริงๆว่าภายใต้ความเปลี่ยนแปลงนั้นพี่บาสกำลังเผชิญอะไรอยู่บ้าง วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่ได้มาเรียนรู้จักชีวิตของพี่บาสได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนก็จะได้บทเรียนในแง่คิดดีๆกลับไปแน่นอน ชีวิตของคนเราทุกคนเนี่ยมันต้องเผชิญปัญหากันหมดแหละ แต่ชีวิตคนที่เผชิญปัญหาถึงขีดสุดแล้ว และยังก้าวลุกขึ้นมาได้เนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไง วันนี้เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ผมเป็นคนต่างจังหวัดเนาะเป็นเด็กราชบุรีแต่ก่อนนี้ก็บ้านจนแหละจนค่อนข้างมากพ่อเป็นครูแม่เป็นแม่บ้านความฝันของคุณเนี่ยคุณย้อนไปดูหนังเรื่องแฟนฉันเนี่ย เด็กๆวัยเด็กๆคุณอยากมี BMX แต่ผมแม่งไม่มีไงเวลาไปออกแก๊งกับเพื่อนเนี่ยแม่งอายเขาไงก็เลยบอกแม่ทำไมเราไม่มี BMX เป็นของตัวเองแม่ผมก็บอกว่าไปเรียนได้ที่1มา3ปีก่อน3เทอมมันจะซื้อ BMX ให้ผมเนี่ยเป็นเด็กที่ว่าบอก condition อะไรกูมากูทำตามนั้นนะเว้ย3เทอมผมได้ที่1 3เทอมแล้วผมก็แม่ครับได้ที่1แล้วก็จะไปซื้อจักรยาน BMX ก็เกิดขึ้นครั้งแรกตอนนั้นผมได้ BMX ผมปั่นจักรยานอำเภอจอมบึงไปเรียนหนังสือที่อำเภอราชบุรีไปกลับก็100 กว่าโลผมก็ปั่นของผมไปจนอ่ะตัดมาผมได้เป็นแชมป์ประเทศไทยมันก็เหมือนเป็นสุดของชีวิตเนาะก็เล่นอยู่ระดับแถวหน้าของประเทศไทยวันนั้นอายุ18เด็กๆตอนที่ผมปั่นจักรยานอ่ะผมชอบแบรนด์จักรยานอยู่แบรนด์หนึ่งชื่อแบรนด์ Eddy Merckx Eddy Merckx เนี่ยเป็นแชมป์ Tour de France 5 สมัยติดต่อกันจนได้เป็นแชมป์ปุ๊บแล้วเขาก็ทำแบรนด์จักรยานชื่อเขาเองชื่อ Eddy Merckx แล้ววันหนึ่งกูอยากมีคนนี้เป็น role model เป็นไอดอลจริงๆ Eddy Merckx เป็นคนเบลเยียมครับผมก็เก็บกระเป๋าทำตัวเองไปเรียนหนังสือเป็นนักเรียนที่เบลเยียมจำได้ผมกลับไปขอเงินคุณแม่ค่าตั๋วเครื่องบินค่าเทอมค่าทุกอย่าง everything เนี่ย 30,000 บาทผมบอกแม่ครับผมจะไปเรียนต่างประเทศชื่อเบลเยียมผมซื้อตั๋วเครื่องบินไป 22,000 ผมเหลือเงินอยู่ 8,000 บาทไทยเริ่มต้นชีวิตที่เบลเยียมก่อนที่จะไปร้าน Eddy Merckx อ่ะผมไปของานร้านอาหารไทยทำการก่อนผมได้ค่าแรงผม750 ฟรัง เขาหักไป400 ฟรังผมเหลืออยู่ 200-350 ฟรังชีวิตก็ไม่เคยกินข้าวหักก็ได้กินข้าวหักชีวิตไม่เคยกินข้าวที่มันเหลือจากฝรั่งเหลือข้าวลงมาแล้วก็เก็บข้าวใส่ถุงไว้หมูเนื้อที่เขากินไว้ใส่ถุงเอากลับไปกินบ้างมันได้เรียนรู้ทุกอย่างเลยอ่ะผมจำได้ผมอยู่ผ่านมา3 เดือนผมไม่เหลือเงินมากๆอ่ะคือผมจนมากแล้วผมก็ไม่มีข้าวจะกินแล้วไม่มีตังค์แล้วผมก็ล้างจานแล้ววันนั้นผมแม่งร้องไห้หิมะแม่งก็ตก เฮีย ทำเฮียอะไรวะ ผมเหลือเงินทิปรวมเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก180 ฟรังโทรกลับบ้านแม่รับแม่ผมเองครับเฮ้ยลูกเป็นยังไงบ้างผมร้องไห้ผมจำได้แต่ผมไม่ให้แม่ผมได้ยินใจผมอยากจะบอกแม่ว่าแม่ผมเหงาจังเลยผมเหนื่อยผมอยากได้ตังค์ผมไม่ไหวแล้วแต่ผมเปลี่ยนคำพูด ผมโอเคครับผมสบายดีมากแม่ที่นี่แม่งสนุกมากวินาทีนั้นผมรู้เลยว่ามึงโตมึงเติบโตแล้วบาส วันนั้นเสร็จผมก็เริ่มมีเพื่อนเป็นคนเบลเยียมผมบอกเฮ้ย my dream come here เนี่ย I want to work bicycle shop เว้ย cycling เว้ย bring me bring me เลยพากูไปร้านจักรยานหน่อยเพื่อนผมคนเบลเยียมก็พาไปร้านเอ็ดดี้เมิร์กร้านเนี่ยมันคนมันเยอะมากผมก็เห็นลุงคนนี้เขามายืนต่อแถวรถจักรยานเขาไม่เป็นไรก็พยายามจะไปถามเขาผมก็บอกว่าคุณจักรยานคุณเป็นไรอ่ะภาษามือด้วยกัน ก็เข้าใจว่าจักรยานเขาเนี่ยเกียร์เนี่ยมันไม่ขึ้น I can ผมก็ทำให้ แล้วเกียร์มันก็หายทุกอย่างจนไอ้ manager มันเห็นว่าเฮ้ยไอ้ที่นี่มันเป็นใครวะมันทำได้ผมก็เลยเอาเอกสารที่ผมได้เป็นแชมป์ประเทศไทยนู่นนี่นั่นรูปทุกอย่างไปให้มันดูว่าผมเนี่ยปั่นจักรยานเป็นอยากทำงานแล้วมันก็ถามว่าว่างไหมนั่นแหละผมจะเริ่มทำงานร้านจักรยานผมเห็นทุกอย่างของยุโรปที่เมืองไทยมันไม่มีหมวกกันน็อกเบาะจักรยานรองเท้าเสื้อผ้าเฮ้ยทำไมบ้านเราไม่มีทำไมบ้านเรามีแบรนด์นี้แบรนด์เดียววะภาพผมแม่งชัดเลยผมจะเป็นผู้นำเข้าสินค้าจักรยานภาพผมแม่งชัดมากเคลียร์มากผ่านกันมาสักปีกว่าผมเลือกที่จะกลับมาผมมีเงินกลับมา 200,000 บาทกลับมาเปิดบริษัทพิริยะนั่นคือจุดเริ่มต้น สมัยก่อนเด็กๆเนี่ยผมมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ประเสริฐเขาชอบบอกผมอยู่คำหนึ่งครับว่าผมมาเป็นเด็กที่มีความกล้ามากกว่าความสามารถวันนั้นนะผมแอบเคืองเขานะที่เขาพูดกับผมตอนเด็กแต่วันนี้ผมโตขึ้นมา พี่เขาพูดถูกเว้ยไม่รู้ว่าเปิดบริษัทจะเจออะไรอ่ะไม่รู้เปิดบริษัทจะต้องใช้เงินขนาดไหนไม่รู้การนำเข้ามันยากไงแต่ภาพแค่อยากจะทำพิริยะเริ่มคิดว่าตัวเองมั่นคงเมื่อผ่านมาปีที่10นะวันนั้นเรามีแบรนด์อยู่ในมือ20กว่าแบรนด์เรามียอดขายวันนั้นเราแตะ100 กว่าล้านละเราคิดว่าเรามาถูกทางมากช่วงที่ธุรกิจมันดีเนี่ยมันคือช่วงที่ย้อนกลับไปสัก6ปีที่แล้วก็คือช่วง Bike for Dad Bike for Mom เป็นช่วงที่พีคสุดของวงการจักรยานสินค้าที่เรามีสต็อกอยู่อ่ะประมาณสัก150ล้าน200ล้านที่เราพอขายเนี่ยมันไม่เหลือเลยฮะสิ่งที่คุณมีก็คือไงคุณมั่นใจมากโอ้โหเงินก็เต็มในกระเป๋าพร้อมที่จะสั่งของมาโอกาสก็มาลูกค้าบอกเมื่อไหร่จะสั่งมาเอามาเลยเนี่ย มาเท่าไหร่ก็หมดมาเท่าไหร่ไอ้คำนี้แหละฮะเมื่อคุณประมาทบวกกับความโลภมันคือหายนะสติคุณจะไม่มีผมบอกทีมทุกคนสั่งเต็มที่เบาะที่เคยขาย 15,000 ใบต่อปี 50,000 ใบจักรยานเคยขาย 1,500 คัน 4,000 คันและของมันก็เข้ามาแต่ของพวกนี้มันต้องมีเวลาในการสั่งกว่าของมันจะมาฮะคนมาวิ่งทั้งประเทศพี่ตูนจัดวิ่งกระแสวิ่งมาทั้งประเทศก่อนหน้านี้คือไงทุกคนต้องโพสไปปั่นจักรยานแต่วันนี้ภาพในโลกโซเชียลเปลี่ยนไปกูต้องวิ่ง วันนั้นธุรกิจจักรยานขาลงแบบ90องศาแต่จังหวะเดียวกันฮะสินค้าของพิริยะกำลังจะเข้ามาเรือถึงปั้ง ตลาดวาย ศูนย์เลยฮะ ไม่มีแม้แต่ความต้องการใดๆหลังจากนั้นมาโควิดอีก2ปีกว่าปิดฝาโลงผมเลยฮะนี่แหละฮะคือความไม่รู้ผู้ใหญ่ก็เตือนเนาะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแต่ไม่ฟังหรอกผมว่าทุกเรื่องแหละถ้าไม่เจอกับตัวเองอ่ะไม่เข้าใจหรอก เป็นวันที่ คุณแม่จะเสียแล้วก็ผมรักษาคุณแม่ใช้เงินไปเกือบ10ล้านเป็นเงินก้อนสุดท้ายเป็นเงินค่าเทอมลูกที่เก็บไว้แล้วก็หมดกับเงินดูแลแม่ไปแล้วก็เสียคุณแม่ วันที่ผมเสียคุณแม่ผมเหลือเงินติดตัวอยู่200 บาท ผมจำได้ว่าภรรยาเอาสินทรัพย์ไปขายเพื่อจะเอาเงินมาจัดงานศพแม่นั่นแหละครับเป็นวันที่มันสูญเสียทั้งหมดเลยสูญเสียคุณแม่สูญเสียเงิน บริษัทก็ย่ำแย่โอ้มันไม่เหลืออะไรบริษัทพิริยะ19 ปีเนี่ยพนักงานผมทุกคนเนี่ย เราเหมือน Open Book กันอยู่แล้วฮะเราอ่านหนังสือเล่มเดียวกันแล้วเราก็เปิดหน้าเดียวกันในทุกวินาทีเพราะงั้นเนี่ยรายได้กำไรขาดทุนการนำเข้าทุกอย่างมันเป็น Open หมดไม่มีความลับใดๆในองค์กรนี้แต่วันที่ผมประกาศทุกคนทาวน์ฮอลล์บอกน้องๆน้องก็เห็นอยู่วันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ใครคิดว่าไม่ไปต่อใครคิดว่าไม่สะดวกใจแล้ว แล้วมีโอกาสที่ดีกว่าไปเลยยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันแต่พี่สัญญาถ้าใครอยู่ต่อพี่จะหาเงินเดือนมาจ่ายตรงวันที่นี้ทุกวันนั่นคือหน้าที่พี่ แน่นอนฮะมีคนทั้งไปต่อคนทั้งไม่ไปต่อแต่เราเข้าใจทุกคนทุกคนมีภาระจากวันที่มีรายได้เยอะๆฮะเขาขายของกันมีค่าคอมมิชชั่นหลายแสนบาทแล้ววันหนึ่งเงินมันหายไปอ่ะเป็นเราเป็นเขาเราไปนั่งในใจเขาเราก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ผิดเลยดีด้วยซ้ำมีลูกน้องคนหนึ่งของผมอยู่กันมาหลายสิบปีเดินมากอดผมก็บอกว่าผมเงินเดือนเยอะพี่บาสผมเลือกที่จะไปไม่ใช่เหตุผลว่าผมไม่รักที่นี่เลยนะและไม่ได้รักพี่เลยนะผมโคตรรักพี่เลยนะแต่ผมเลือกที่จะไปเพราะให้พี่แม่งอยู่รอดโอ้โหแม่งแบบ มึง ขอบใจมึงไอ้เหี้ยขอบใจมึงมากเลยแล้วแม่งเขาก็จากผมไปโอ้โหแม่งวิชั่วโมงนั้นมันคุณเข้าใจไหมการเป็นเจ้าของกิจการแล้วลูกน้องมาบอกเราคำนี้ ไอ้เหี้ยเขาใหญ่มากอ่ะ ผมคิดถึงเขา บาสมึงอย่าเป็นคนที่มั่นใจในสิ่งผิดมึงอย่ายึดติดความสำเร็จเดิมๆวันนี้มึงคือเด็กคนหนึ่งที่ต้องเอาชีวิตรอดมึงคือเด็กคนหนึ่งที่ต้องเรียนรู้กับโลกใบใหม่มึงต้องเรียนรู้ใหม่โลกแม่งเปลี่ยน behavior คนแม่งเปลี่ยนคนแม่งเปลี่ยนเยอะแยะมากมายแล้วมึงจะไม่เปลี่ยนมึงจะอยู่ทันโลกได้ยังไงบาสไม่มีแล้วนะคนนั้นน่ะวันนี้มึงเป็นคนหนึ่งคนที่เท่ากับทุกคนมึงต้องทำงานหนักมากเหมือนที่วันที่มึงเริ่มต้นบริษัทไม่ใช่ว่ามึงจะมั่นคงนะมึงจะอยู่รอดและความมั่นคงจะตามมึงมาเองผมบอกตัวเองแบบนี้ผมเคยอยู่ในห้องประชุมแล้วผมก็สบถออกมาในห้องประชุมว่าเฮ้ยยังไงกันดีวะไม่ไหวแล้วนะทำไม่ได้แล้วนะพี่ไม่ไหวนะจะทำไงกันต่ออย่างนี้จะไปกันรอดไหมออกจากห้องประชุมมาพี่โอเนี่ยเป็นทุกอย่างพี่โอเดินมาในห้องผมพี่บาสขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับได้พี่โอว่ามาเลยพี่บาสเป็นผู้นำพี่บาสพูดคำนี้ไม่ได้ผู้นำบอกไม่รู้แล้วคนอื่นจะเชื่อได้ยังไงพี่บาสห้ามพูดคำนี้ขอให้คำนี้เป็นคำสุดท้ายที่พี่บาสพูดกับเด็กๆเฮ้ยพี่โอขอบคุณที่เตือนสติผมพลาดไปแล้วอะสิ่งที่เขาน่าจะได้รับจากผมน่าจะเป็นคำขอโทษจากใจ จริงๆมากกว่าผมอยากขอโทษทุกคนจากใจขอโทษปุ้ยปุ้ยเป็นพนักงานกับผมมาตั้งแต่เสมียนผมลาออกจากบริษัทพี่ยาเมื่อปีที่แล้วโปรโมทปุ้ยขึ้นมาเป็น CEO ปุ้ยอยู่กับผมในทุกมิติและผมก็ผิดพลาดกับปุ้ยในทุกมิติแต่น้องก็อยู่กับผมขอบคุณพี่โออดทนทุกอย่างกับผมอยู่เคียงข้างในทุกมิติก็ขอโทษเช่นกันที่เป็นคนไม่ได้เรื่องขอบคุณภรรยาผมไม่เคยเห็นคุณค่าของภรรยาผมมาเลยนะผมมองข้ามความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ใจของเขามาตลอดเวลาเพราะผมเชื่อว่าผมเป็นหัวหน้าครอบครัวผมก็อยากขอโทษเขาแต่ผมโชคดีขนาดไหนที่คนพวกนี้ยังห้อมล้อมผมอยู่นี่คือความโชคดีผมคงไม่มีอะไร ขอบคุณเขามีแต่คำขอโทษ และมีแต่คำสัญญาว่าผมจะดีขึ้น และผมก็ดีขึ้นจริงๆ ผมอยากขอบคุณความล้มเหลวความล้มเหลวเนี่ยมันคือยาที่ทำให้ผมมีชีวิตที่จะแก้ไขมันต่อมึงล้มเหลวอีกแล้วมึงล้มเหลวแต่มึงล้มเหลวปุ๊บมึงได้เรียนรู้มึงเรียนรู้แล้วมึงก็ได้เติบโตผมเติบโตกับเรื่องพวกนี้มาตลอดเวลาใคร success ยังไงผมไม่รู้แต่สำหรับผมผมมีความรู้สึกน้ำตากับความล้มเหลวนี่แม่งคือเพื่อนสนิทของผมแม่งคือเพื่อนรักเขาโคตรมีค่าผมโคตรรักพวกเขาเลย เฮ้ยออกมาเลยน้ำตามันถ้ามันมาจากใจมึงไม่ต้องอายความล้มเหลวมึงต้องล้มเหลวมึงปั่นจักรยานยางไม่เคยแตกมึงบ้าแล้วมึงขับรถไม่เคยชนมึงไม่ใช่คนแล้วเราเกิดมาเพื่อล้มลุกคลุกคลานวันนี้ผมเคารพตัวเองเคารพคนข้างๆตัวผมมากมากเลย นั่นแหละคือสิ่งที่ผมเรียนรู้ ความสุขของผมคือการที่ไม่ต้องมีผมในทุกที่ผมเลือกที่จะไม่ทำมากกว่าทำนี่คือความสุขเลยผมเลือกที่อยู่คนที่ผมคัดแล้วผมเลือกที่ spending กับคนที่ผมอยากจะอยู่ชัดเจน ผมเลือกใช้เวลากับลูกลูกผมโตขึ้นในทุกๆวันผมอยากพาหมาผมไปเดินกับลูก4คนมีความสุขมากเลยผมกินข้าวกับส้มตำกับลูกกับเมียก็ไม่ต้องบอกใครว่ากินส้มตำผมผ่านตรงนั้นมาแล้ว ความสุขผมคืออยู่ความเป็นจริงกลับมาในที่มีความสุขก็คือพื้นที่เดิมๆของผมนั่นคือความสุขของผม
ก็ได้คุยกับพี่บาสเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าในทุกๆความสำเร็จเนี่ย มันซ่อนไปด้วยความล้มเหลวมหาศาลมากๆจริงๆก็เหมือนที่พี่บาสพูดเลยว่าการขี่จักรยานก็ต้องเจอปัญหามากมายอันนี้ยิ่งทำให้เห็นชัดว่าการเดินทางของพี่บาสเป็นแรงบันดาลใจและเป็นบทเรียนให้เราได้มากขนาดไหนสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองกำลังล้มเหลวและประสบปัญหาอยู่เนี่ยผมคิดว่าเคสของพี่บาสเนี่ยเป็นเคสการเรียนรู้ที่ดีมากๆวิธีการหนึ่งที่พี่บาสแชร์ให้เราทราบก็คือเขามีคนรอบข้างที่ดีแล้วเขาก็พยายามรักษาสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อรองรับเขาในวันที่เขาโคตรเฟลในวันที่เขาต้องการที่พักพิงทางใจบางอย่างเพื่อให้เขาสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้ยังไงใครที่กำลังล้มเหลวอยู่นะครับก็มองหาคนรอบข้างแล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีของตัวเองขึ้นมาส่วนใครที่กำลังคิดว่าธุรกิจของตัวเองเป็นขาขึ้นก็อยากให้เรียนรู้จากเคสนี้นะครับมีขึ้นก็ต้องมีลงเสมอเราต้องไม่ประมาทแล้วก็อย่าทะนงตนจนทำให้มโนภาพของอีโก้มันบดบังความเป็นจริงจนกลายเป็นผลร้ายกับเราได้แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการโคตรเฟลกันนะครับเราก็จะพาไปพูดคุยกับคนที่ประสบความโคตรเฟลจนสำเร็จจากหลากหลายอาชีพและวงการนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แนะนำกันได้เสมอนะครับ